สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะ ก็เราสั่งมาจากร้าน ซากุชิเพชรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อืม ก็เราก็สั่งไปแล้วตอนแรกมันตีกลับมาเขาก็เลยส่งมาให้อีกนะคะ เราก็มาแกะกันเลยนะคะ วายตื่นเต้นมากนะคะ จับ ออกมาแล้วนะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันช้าด้วย มีชิ้นแรกนะ ชิ้นที่สอง สั่งมาสี่ชิ้นนะคะมีแมกเนตด้วย สาม สี่นะคะ ก็เราก็สั่งมาแค่นี้นะ แกะกันก่อนดีกว่า เราคิดว่ามันน่าจะหอมนะ หอมมาก หอมมากมาก หอมมากนะคะ หอมมาก หอมจริงนะคะ ไม่ได้โกหก หอมมากนะคะ นี่นะก็เป็นพัสดุที่เราได้มาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะ ซากุชิเพชรนะคะ P E เอ่อ P E T C H นะคะซากุชิแล้วก็ขีดแดดนะคะแล้วก็ P E T C H นะ มาก หอมมากนะคะอยากบอกเบามาก โอเคแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย